ครม.ทุ่ม เก้าพัน ล้านลดค่าไฟภาษีดีเซล นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบมาตรการเร่งด่วนด้านพลังงาน เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง ขยายระยะเวลาส่วนลดราคาก๊าซ แอล พี จี แก่ร้านค้าหาบเร่แผงลอย ร้านอาหารที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อรายต่อเดือน และส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจาก สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สอง มาตรการบริหารราคาน้ำมันดีเซลก็ยังคงให้อุดหนุนราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบริหารจัดการราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมค่ะ สาม ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วยต่อเดือน เป็นเวลา สี่ เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ให้ส่วนลดค่า เอฟ ที เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วย ขณะที่กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าอยู่ระหว่าง สามร้อยเอ็ด ถึง สามร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ซึ่งเป็นคนชนชั้นกลาง ให้ส่วนลดค่า เอฟ ที อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง สามร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อย หน่วย ให้ส่วนลดค่า เอฟ ที อยู่ที่ สามสิบจุดเก้า สตางค์ต่อหน่วยค่ะ และผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง สี่ร้อยเอ็ด ถึง ห้าร้อย หน่วย ให้ส่วนลดค่า เอฟ ที สิบจุดสาม สตางค์ต่อหน่วยค่ะ และข้อ สี่ ค่ะ ขยายเวลาลดภาษีน้ำมันดีเซลลงลิตรละ ห้า บาทออกไปอีก สอง เดือน มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และขยายระยะเวลาการยกเว้นการจัดเก็บภาษีน้ำมันดีเซลและน้ำมันเตาสำหรับผลิตไฟฟ้าออกไปอีก หก เดือน มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและภาคธุรกิจในช่วงที่ราคาพลังงานในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะ